กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้วยไร่อีลีน่า
สนามนี้เขาบ่ให้ใส่เกิบถอด
เอาเฮ้ยเอา เออ
ถอดออกมันเบิด
แม่นบ่ก็ได้วะ และตอนนี้นะครับ
เสื้อน้ำ
เสื้อก็ไม่ใส่ ไม่เล่นบอลซื่อๆก็ยากเนาะมึงเนาะครับผม และตอนนี้เอ้ยอีหยังเอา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 กางเกงก็ไม่ใส่บ่
อาใจใหญ่อยู่
เอาเลย ห้วยไร่คัพครั้งที่ สาม จัดหนักจัดใหญ่จัดเต็มกว่าเดิม พร้อมเสิร์ฟความสนุกสนานม่วนซื่นให้พ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนอย่างเต็มเปี่ยม นอกจากแข่งฟุตบอลแล้ว ในงานยังมีรถแห่ให้ความบันเทิงกับผู้ที่มาร่วมงานอีกด้วย คืนแรกท่านจะได้พบกับคอนเสิร์ตรวมศิลปินดัง ศิลปินที่เคยดัง ศิลปินที่เกือบดัง และศิลปินที่ไม่ดังเลย ในคืนที่สองท่านจะได้พบกับความบันเทิงชุดใหญ่อลังการ กับหมอลำคณะเสียงอีสานเต็มวง
แล้วเราเตะบอลไม่เมื่อย แล้วหิวข้าวหิวน้ำเราสิไปหากินไส เซเว่นทางนี้มีบ่น้อ อืม
นี่ ไม่ต้องห่วง ปีนี้นะ เพิ่นเอาร้านค้าร้านขายของมาเต็มเลย หลากหลายมากมายบ่อดตายแน่นอน
ปาด แก้ว แล้วถ้าเรากินข้าวไม่อิ่มแล้วเราปวดฉี่ละอ้ายเราสิไปฉี่ไสในป่าบ่
บ่ต้องห่วง ปีนี้เพิ่นเฮ็ดห้องน้ำขึ้นมาหลายกว่าเก่ารองรับนักท่องเที่ยวได้หลายแน่นอน
แม่นบ่อ้าย แก้ว
และปีนี้เฮาก็มีนักพากย์สุดพิเศษ นั่นก็คือเบลขอบสนาม มาพากย์ฟุตบอลสดๆ เพื่อเพิ่มอรรถรสให้ท่านผู้ชมทุกคนมากยิ่งขึ้น อย่าลืมนะครับผมมาร่วมม่วนซื่นโฮแซวนำกันในงานห้วยไร่คัพครั้งที่สามอย่าลืมมากอบโกยความสุขกันนะครับ
สาม
แล้วเจอกันครับผม
เตะเลย
ไป